โอ้ สูกระตกห่างเลย นี่ ได้รถงามขี่เถอะวะ
มึงเบิ่งดูนี่
ใส่ อีหลีบ่นี่
จบปริญญาตรีชิคาโก จบปริญญาโทอยู่ไมอามี แล้วลบมาขายลอตเตอรี่อยู่บ้าน ช่วงนี้ขายบ่ดีก็เลยอยากสมัครมาเป็นเชฟจ้า โอ้ บ่คือ ผู้ใหม่เบิ่งดู โอ้โห ผู้นี้หนักเลย มิสเตอร์ ไบ อันผัดหมี่ หูอ่านบ่ออกดอก เอาผู้ใหม่ดอกอันนี้ ขอเชิญร่วมทำบุญผ้าป่าสามัคคี โอ้โห ซองผ้าป่าพะวะ เฮ้ย โจ ผู้นี้เขาท่าวะ
เออว่ะ ได้การว่ะหมอนี่ หมอมี character หมอนี่
คาแรคเตอร์
อ๋อ character ไปเอื้อนหมอมา audition มึงดูด็อกเตอร์
อันโตซื้อหยังฮึ
ข่อยชื่อเกมครับ
ไหนหันหลังดู
ลายหาแถวแม่นหัวนะ มันคือยังแถวเดียววะนี่
อีก4แถวข่อยสูบไปแล้ว
เริ่มเลย
เรื่องการเห็นแนวกินนี่ผมบ่อยากคุย สามเชฟแบงค์นี่สู้ข่อยบ่ได้
นี่มันคุย
มาอยู่เยอรมันนี่
ตำรวจมา
ทอดไข่ให้ แล้วไข่บุกิน อยู่บ่ได้แล้ว
เดี๋ยวนี้
เอาไป ไปใช่ครับผมบ่ไป ผมเฮ็ดหยังผิด ผมบ่ไป
เจ็บ
โอ้ยข่อยบ่ไปอยู่นี่
ไปนะ
ข่อยบ่ไป
เดี๋ยว
นี่ยังอ่ะ
ตะลิ้วตะลิ้ว
ไปคุยกันทุกคนคือบอกเบิกรถยนต์มานี่เห็นบ่โอ้ยน้ำมันมันแพงเป็นหยังมั้ย
นี่ผมเป็นอะไรเนาะบ่ เกมอีหลี
เกมมีดีด็อกเตอร์ เฮ็ดได้บาดนี้
เออจัวมีอีกผู้หนึงอยู่ดิ
เผานี่วะ
เออ
คืออยู่นี่ ไปเอื้อนเรามาออดิชั่นมึงดู
ได้ เอ้าพ่อใหญ่เป็นอย่างเจ้าคืออยากมาเป็นเซฟ
ซอสมะเขือเทศบ่หูจักอยู่
มันไม่ได้เกี่ยวกับซอสมะเขือเทศเลย
อันซุ่มข่อยหมายถึงว่าเป็นหยังเจ้านะคืออยากมาเป็นเชฟในรายการข่อย
โอ้บรรยากาศดีได้มื้อแต่ว่าฝนนี่บ่ตกหรอก
หนักเลยบัดนี้ เอาใส่เจ้าร้องกระโดดใส่เกลือให้ข่อยเบิ่งดู
เป็นหยังคือให้เฮาเมื่อแม่นบ่ผ่านบ่นี่
บ่แม่น
เฮ็ดหยังซ้ำ
ใส่เกลือ
ให้เมื่อแล้ว
พ่อใหญ่ข่อยหมายถึงว่ากระโดดใส่เกลือบ่ได้ให้เมื่อ โอ้ตายกู
ว่าหูแล้วนี่หนวกว่ะไปเอาหมูเฮานี่หน้ามาเป็นเชฟนะ
หมูเฮาเหรอ
เออว่ะเขาบักขี้เล็กกับบักกอไผ่เดี๋ยววะอยู่ในบ้านเหรอเนี่ย
ลองสวนเขามาเบิ่งวะ ซุ่มสิขายอยู่ไหวตานี่อยู่วะหูนี่โอ้ไปแล้ว
นัก
กอไผ่ กอไผ่ กอไผ่เว้ย พี่ตัง วันชวนไปถ่ายคลิปดินี่ไปเป็นเชฟไม่ค่อยเลยละ
ไปเลยไปบ่ได้ติดโควิดแล้ว
ฮะ
ติดโควิดแล้ว
โควิด
กับบริยานนี่แต่ว่ากับปลอดภัยไว้ก่อนนะ
แล้วอันขี้เล็กเลยสังเหรอ
แต่ติดมันน้ำขี้เล็กนั่นเลยขี้เล็กนอนอยู่โรงพยาบาลพอดีนี้
เดี๋ยวได้ด็อกเตอร์
จักว่า
เออข้าสั้นกันอย่าเสียสัน รักษาตัวดีๆเด้อ เอออย่าเล่นคออะไรกลางวันแสกๆไปก่อนสักเมื่อก่อนเนาะเช้าเลยยังว่ากัน
ระวังเนื้อระวังตัวคือกัน
เออ
พี่โจกับด็อกเตอร์เนี่ย
โว้ย ขันบ่มีบักแบงก็บ่มีคนเบิ่งสุดดอก
โอ้ยนี่กูเอานี่วะ มันเรื่องนะ ใส่มึงสมองเหรอ
เย็นเย็น
ตาม
ขยะเขาขยะเขา
วะ โอ้ย
คุณ
เจ้าก็ไปบอกให้เขา
อีหลีเลย
อาจจะยังมีคนจากเบิ่งอยู่ก็ได้
กูเลยผู้หนึ่งบ่เบิ่ง
เอ้าเจ้าก็ให้โอกาสเขาได้ไหม บางเรื่องมันอาจจะดีกว่าเก่าก็ได้ถ้าเขาเห็ดกันเอง
บ่มีบักแบงมันบ่มีคนเบิ่งเลยว่ะด็อกเตอร์
มึงอย่าเพิ่งคิดไปเองมึงยังไม่ได้ล้อมึงเลยมึงยังมีกูอยู่
กูกดดันว่ะ กูย่านเฮ็ดไปแล้ว มันมีคนเว้าใส่ว่าบ่คักคือตอนมีบักแบงอยู่
เน่าได้ก็เอาแล้วอยากก็ยา กูก็ได้หาเห็ดแนวใหม่คือกัน
ทำใจลำบากอีหลีว่ะ แม่งเข็ดมาจนได้ปานนี้เลย แต่ถ้าสิให้เฮ็ดตัวมันก็ บ่ไหวดอกว่ะ กูว่าเซาส่ำนี้แหละด็อกเตอร์
เออ อยากก็อยากเลย
เศร้าบ่ได้ดิพี่
แม่นซุมเจ้าสิเซาบ่ได้เด็ดขาด ซุมเจ้าเปิดรับสมัครเชฟบ่
เออเลย เป็นหยังสูสีมาสมัครเป็นเชฟบ่
บ่ ข่อยว่าสิมาเป็นทีมงานเวทีซอยคุณเจ้าหั่นละ
แม่นซุมเจ้าบ่ต้องมีดอกเชฟนะ เฮ็ดเอาเองโลด
แม่น
เอานั่นๆเหรอด็อกเตอร์
เออ
แต่สั่นก็เอานั่นๆแล้วสั่น
ก็จะเอากันลุยแล้วฉัน ทีมงานมาถ่ายคลิป
กี่คำก็ยังเหมือนเดิม
เอาละครับท่านผู้ชม ถ่ายคลิปถ่ายคลิปต่อ ถ่ายคลิปต่อ
You can take me high.